สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับการแนะนำสินค้าใหม่ โดยสินค้าที่ผมนำมาแนะนำในวันนี้ก็คือเครื่อง POS แบบพกพาสำหรับอ่านบัตรประชาชนและก็ใบขับขี่นะครับ โดยเครื่องตัวนี้จะเป็น Android มี SDK สำหรับอ่านบัตรประชาชนและใบขับขี่ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปตัวอย่าง ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่า ลักษณะการอ่านมันจะอ่านได้ยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นแอปตัวอย่างที่ทางเราเขียนขึ้นมาจาก SDK นะครับ ข้อมูลที่ได้จากใบขับขี่นะครับ เราก็สามารถกดปริ้นได้ แล้วก็ ตรงนี้ก็สามารถอ่านบัตรประชาชนได้เหมือนกัน ข้อมูลจากบัตรประชาชนก็จะมีมากกว่าตามที่เห็นนะครับ ข้อมูลตามหน้าบัตรแล้วก็รูปภาพที่อยู่หน้าบัตร แล้วก็กด print slip ได้ นะครับ พอกด print slip มาแล้วเนี่ยก็จะได้ข้อมูลจากใบขับขี่เห็นไหมครับ แล้วก็จากบัตรประชาชน ตามนี้เลยนะครับ แต่จะเห็นว่าข้อมูลจากใบขับขี่อาจจะมีน้อยนะครับ เราก็อาจจะสามารถ เอานำไปพัฒนาได้ก็คือ ให้อ่านข้อมูลก่อนนะครับ อ่านข้อมูลจากใบขับขี่ก่อน นะครับ แล้วจะใช้กล้องในการถ่ายนะครับ ซึ่งตัวนี้จะมีกล้องติดมาให้ด้วยนะครับ ใช้กล้องในการถ่ายแล้วก็ fill ลงไป ในแอปนะครับ แล้วก็ให้มันปริ้นออกมาในลักษณะนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผม โอเค อันนี้คือ ตัวอย่างในการใช้งานนะครับ สำหรับตัวเครื่องนี้นะครับก็จะมี ตัว Print Slip มีตัวกล้องนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราจะ นำมาจำหน่ายจะไม่มีเครื่อง Fingerprint ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ในส่วนของอื่นๆก็จะมี Type C นะครับ พอร์ต Type C แล้วก็ Mini USB แล้วก็หูฟัง 3.5 พร้อมกับสายคล้องตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเหมาะสำหรับในการเอาไปใช้ในระบบ Visitor นะครับ เช่นเข้าหมู่บ้านหรือเข้าตึกหรือจัดเก็บเพื่อที่จะทำสถิติต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับเรา adapt เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ สินค้าตัวนี้ก็จะพร้อมจำหน่ายประมาณนะครับ ประมาณมกราคม 2564 นะครับ ก็หากใครสนใจก็ ติดต่อได้ที่ ลิงก์ตรงใต้ description นะครับ หรือเบอร์โทร แล้วก็ ID Line ก็จะอยู่ตรงท้ายคลิปเช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ